มหาปราชญ์ตอนที่ 28 ผู้ใช้อักขระขั้นสีม่วง เมื่อหมดปัญหาเรื่องของแรงกดดันพลังเวท เมอร์ลินจึงสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วเช่นเดิม เพียงแต่การใช้พลังของเรเมเกทันนั้นจะต้องจ่ายพลังเวทของเขาในการใช้งานอยู่ตลอดเวลา พลังเวทนั้นเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนในการเคลื่อนที่ได้อย่างสะดวกของเขา แต่นั่นก็เป็นปัญหาเพียงเล็กน้อย เพราะเขานั้นมีน้ำยาฟื้นฟูพลังเวทเก็บไว้ในแหวนอยู่มากมาย ทุกครั้งที่พลังเวทของเขากำลังจะหมด น้ำยาฟื้นฟูพลังเวทก็ถูกเติมเต็มด้วยพลังเวททันที เมื่อเมอร์ลินนั้นยังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของความเหนื่อยล้า เพราะการใช้พลังเวทอย่างต่อเนื่อง มันกินกำลังของร่างกายไปเป็นอย่างมาก การเดินทางอย่างต่อเนื่องนั้นไม่อาจหลีกเลี่ยงการสูญเสียพละกำลังได้ แต่โชคดีที่เทพธิดาแห่งโชคนั้นอยู่ข้างเขา ก่อนหน้านี้เขาได้คิดค้นน้ำยาชนิดใหม่ออกมาอย่างมากมายและหนึ่งในนั้นมีน้ำยาตัวหนึ่งที่ชื่อน้ำยาลดความเหนื่อยล้า ยามนี้เขารู้สึกเหมือนกับลูกรักแห่งสวรรค์ ดูเหมือนทุกอย่างนั้นส่งเสริมให้กับเขาเป็นอย่างดี แม้ว่าเมอร์ลินนั้นจะผลิตน้ำยาออกมาได้มากมายหลายสรรพคุณ แต่เขาก็ไม่มีความคิดที่จะปล่อยมันเข้าสู่ตลาดทั้งหมด น้ำยาเหล่านี้มีสรรพคุณที่น่าตื่นตะลึง หากปล่อยพวกมันออกสู่ภายนอกมากจนเกินไป จากผลดีอาจเปลี่ยนเป็นผลเสียมากกว่า ผลดีของน้ำยาพวกนี้เหมือนการเลี้ยงเสือไว้ข้างกาย แม้มันอาจจะมีประโยชน์ แต่มันก็สามารถให้โทษได้เช่นกัน เมอร์ลินไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะก่อศัตรูไว้มากมายเพียงใด หากวันหนึ่งน้ำยาที่เขาผลิตอาจจะมาเป็นหอกข้างแคร่ที่กลับมาทิ่มแทงตัวเขาก็เป็นได้ ดังนั้นแล้วเขาจึงได้ย้ำกับมาร์ตินเสมอว่าให้ขายน้ำยาในจำนวนจำกัด และน้ำยาชนิดใหม่นั้นให้เปิดขายเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น แผนการหลังจากที่เสร็จธุระจากหอคอยนี้แล้ว เมอร์ลินจะดำเนินการพิสูจน์ความสงสัยในเรื่องสมบัติของโซโลมอนที่เกี่ยวข้องกับดาบของอาเธอร์ หากดาบนั้นเป็นสมบัติของโซโลมอนจริง เขาอาจจะต้องหาทางนำมันมา อย่างที่สองคือมารดาในภพภูมินี้ของเมอร์ลิน เขานั้นควรแสดงความกตัญญูต่อเจ้าของร่างนี้ แม้เมย์จะไม่ใช่มารดาของเขาอย่างแท้จริง แต่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนั้น ก็ทำให้เขารู้สึกถึงความสัมพันธ์ของแม่ลูกไม่น้อย เขาตั้งใจที่จะรับเมย์ออกมาจากปราสาทเซอร์เตสให้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ความจริงเมอร์ลินนั้นมีความคิดที่จะสั่งให้มาร์ตินไปรับตัวเมย์ออกมาตั้งแต่ตอนอยู่ที่ร้านเสื้อคลุมสีฟ้า เพียงแต่การรับตัวเมย์ออกมาจากปราสาทแห่งนั้นหาใช่เรื่องที่ง่ายดาย เพราะถึงแม้ว่าในความเป็นแม่จะถูกปฏิบัติราวกับคนใช้ แต่เธอก็ยังได้ชื่อว่าเป็นสะใภ้คนหนึ่งของตระกูลเซอร์เตส นั่นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะนำตัวเธอออกมา อีกประการหนึ่งคือ เนื่องจากคนของมาร์ตินกับเมย์นั้นล้วนเป็นคนแปลกหน้า เป็นเรื่องยากที่เมย์จะมีความเชื่อใจและตามออกมา ถึงแม้จะใช้ชื่อของเขาอ้างออกไปก็ตาม เมอร์ลินนั้นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างรอบคอบ จากความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเมย์นั้น เดิมทีเมย์นั้นคือเด็กกำพร้าที่ถูกเก็บได้จากแม่น้ำที่ไหลผ่านตระกูลเซอร์เตส ภายหลังเมย์ถูกคนของตระกูลเซอร์เตสเก็บมาเลี้ยง และให้ฐานะคนรับใช้ ต่อมาเมย์นั้นเป็นที่ถูกใจของเซอร์เตสวิช ซึ่งเป็นบิดาของเมอร์ลิน ซึ่งก่อนหน้านั้นวิชนั้นมีภรรยาอยู่แล้วสองคน จึงทำให้เมย์กลายมาเป็นอนุคนที่สองของ วิช ชีวิตของเมย์นั้นนับว่าอาภัพ เธอนั้นเป็นผู้ที่ถูกทอดทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเธอหรือวิชผู้ที่เป็นสามีที่ตายจากไป แน่นอนว่าเธอนั้น ไม่มีที่ไปนอกจากตระกูลเซอร์เตส จึงเป็นเรื่องยากหากเขาจะส่งคนแปลกหน้าไปรับเธอมา เมอร์ลินนั้นจำเป็นต้องจัดการเรื่องทุกอย่างให้ลงตัวจึงค่อยไปรับเธอ เมอร์ลินมุ่งหน้าขึ้นไปชั้น ของหอคอยมหาเวทถัดๆไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อไร้ซึ่งอุปสรรคแรงกดดันพลังเวท ก็ทำให้เขาเดินทางด้วยรวดเร็วเป็นอย่างมาก จนในที่สุดเขาก็มาถึงชั้นที่ 35 ในชั้นนี้มีแรงกดดันพลังเวทที่หนาแน่นเป็นอย่างมาก เพียงทัศนวิสัยชั้นนี้ของชั้นนี้ก็เหมือนกำลังอยู่ใต้มหาสมุทรที่ขุ่นมัว แรงกดดันพลังเวทปรากฏเป็นรูปคลื่นพลังที่ไหลเชี่ยว มันสามารถมองเห็น ด้วยสายตาเปล่าได้อย่างชัดเจน เมอร์ลินนั้นมุ่งไปที่ห้องเก็บหินตราเวทเป็นอย่างแรก แล้วจึงมุ่งตรงไปยังชั้นถัดไป ดังที่เคยทำก่อนหน้านี้ เป้าหมายของเขาคือชั้นที่ 38 ซึ่งเป็นชั้นที่สูงที่สุดของหอคอย แต่ทว่าเขาก็ต้องพบกับความประหลาดใจ เมื่อภายในชั้น 35 นี้มีเขาวงกตที่มีรูปแบบต่างจากเดิมเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะถึงบันไดทางขึ้นไปชั้นถัดไป นั่นปรากฏห้องโถงขนาดใหญ่ เมอร์ลินมุ่งหน้าเพื่อเข้าสู่ชั้นถัดไปเช่นเดิม เมื่อมาถึงห้องโถงประหลาดแห่งนี้ เขาก็พบว่ามันมีรูปแบบที่ลึกลับและน่าพิศวง ภายในห้องนั้นปรากฏโซ่สีดำที่ส่งกลิ่นอายศักดิ์สิทธิ์ ห้อยระโยงระยางเป็นจำนวนมาก มันมากเสียยิ่งกว่าใยแมงมุมที่ใช้ทำรังเสียอีก ท่ามกลางแรงกดดันพลังเวทอันหนาแน่น ไม่ได้ทำให้โซ่สีดำนั้นสั่นไหวแม้แต่น้อย แน่นอนว่ามันแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าโซ่สีดำนี้ทำมาจากวัสดุอะไร มันนั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เมอร์ลินใช้พลังของเรเมเกทันต้านแรงกดดันพลังเวทอย่างต่อเนื่อง เมื่อเขาก้าวเข้าสู่ห้องโถง เขาก็รับรู้ได้ถึงพลังประหลาดที่ถูกส่งออกมา พลังนั้นดุดันและเกรี้ยวกราด แต่ทว่าโซ่สีดำเหล่านี้กลับทรงพลังเสียยิ่งกว่า เพียงเมอร์ลินเผลอไปสัมผัสกับมัน ก็พลันทำให้เขารู้สึกสั่นสะท้าน เมอร์ลินเร่งเดินทางฝ่าดงโซ่สีดำไป ให้ถึงจุดที่ตั้งของบันไดที่เป็นทางขึ้นชั้นถัดไป ทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นอย่างน่าสะพรึง <laughs> มันเป็นเสียงหัวเราะที่ดูแหบแห้ง กระนั้น เสียงนี้ยังส่งกลิ่นอายอันทรงพลังออกมา เสียงหัวเราะนั้นแฝงไปด้วยความรู้สึกมากมาย ยินดี หมองเศร้า สิ้นหวัง เคียดแค้น ความรู้สึกเหล่านี้ล้วนแฝงอยู่ในน้ำเสียงหัวเราะ เมอร์ลินกวาดสายตามองค้นหาที่มาของเสียงหัวเราะ เขานั้นได้เดินฝ่าดงโซ่สีดำเข้ามายังใจกลางของห้องโถง ครานั้นเองเขาก็ได้พบกับร่างของมนุษย์ที่ถูกตรึงด้วยโซ่สีดำ โซ่เหล่านั้นแทงทะลุผิวหนังกล้ามเนื้อ และกระดูกของชายคนนี้เป็นจำนวนมาก ร่างกายของเขานั้นดูผอมแห้งราวกับศพ เขายังไม่ตาย เพราะหากเขาตายเขาคงไม่อาจส่งเสียงหัวเราะออกมาได้ เขานั้นน่าจะถูกพันธนาการไว้ณหอคอยแห่งนี้มาเป็นเวลายาวนาน มุมปากของชายชรายกขึ้น เขานั้นค่อยๆหันใบหน้ามาที่เมอร์ลินแล้วพูดขึ้น นานนับ หลายปี นับหลายหมื่นปี นับแสนปี ข้า ไม่ได้พบผู้คนมา เป็นเวลานาน ทุกๆถ้อยคำของชายชรานั้นล้วนถูกกล่าวออกมาอย่างยากเย็น น้ำเสียงของเขานั้นเต็มไปด้วยความแหบแห้งราวกับไม่เคยได้ดื่มกินมาเป็นเวลานาน ชายชรานั้นราวกับไร้ซึ่งเรี่ยวแรง แต่ทว่าเมอร์ลินกลับรู้สึกได้ถึงอำนาจที่แท้จริงของเขา ภาพเบื้องหน้าหาใช่ความจริงไม่ ชายผู้เหมือนศพผู้นี้ย่อมไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน ชายชราถูกตรึงด้วยโซ่สีดำจ้องมองมาที่เมอร์ลินด้วยสายตาอันแดงก่ำ ราวกับว่ามันไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ เมอร์ลินอดที่จะสงสัยไม่ได้ว่าคนนี้ยังเป็นมนุษย์อยู่อีกหรือไม่ เมื่อครู่เขาพูดราวกับว่าเขาอยู่นับหมื่นปีแสนปีแล้ว ตัวตนใดกันที่สามารถมีอายุขัยได้ยาวนานถึงเพียงนี้ การที่ชายชราถูกจองจำณสถานที่แห่งนี้ ตัวตนของเขาย่อมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ท่านผู้เฒ่า ท่านเป็นใครกัน ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เมอร์ลินถามออกไปด้วยความสงสัย ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กน้อย ข้าเป็นใครอย่างนั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า ความสามารถของเจ้า ในตอนนี้ยังไม่เพียงพอที่จะรู้ชื่อของข้า น้ำเสียงอันแหบแห้งนั้นถูกเอ่ยออกมาอย่างเชื่องช้า และเต็มไปด้วยความยากเย็น แม้เสียงนั้นจะไม่น่าฟัง แต่มันก็เก่าแก่และทรงพลังเป็นอย่างมาก ข้าต้องขออภัยที่รบกวนท่านผู้เฒ่า หากท่านไม่มีประสงค์จะพูดคุยกับข้าคงต้องขอตัว เมอร์ลินรีบตัดบทจบสนทนา แม้เขาจะรู้ว่าชายคนนี้คือตัวตนอันทรงพลัง แต่การพูดของชายชรานั้นสร้างความน่ารำคาญให้แก่เขา เขานั้นมีความอดทนน้อยจนเกินไปที่จะฟังชายชราพูดจบประโยค พูดจบเขาก็มุ่งไปยังทิศทางที่ตั้งของบันไดที่จะขึ้นไปชั้นถัดไป แต่ทว่าเมื่อก้าวไปได้ไม่ถึง10 ก้าวก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เบื้องหน้าของเขาก่อเกิดม่านพลังลึกลับรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมีแสงสีม่วงส่องประกายออกมา ได้ขวางกั้นเขาเอาไว้ เมอร์ลินที่ไม่ทันระวังตัวโดยม่านพลังลึกลับที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันนั้น ก็ทำให้เขาเดินชนเข้ากับมันอย่างจัง ตึง ร่างของเด็กน้อยกระเด็นจนถอยไปหลายก้าวในทันที เมื่อมองอย่างถี่ถ้วนก็พบว่าม่านพลังนี้เต็มไปด้วยอักขระเวทโบราณมากมาย มีหนำซ้ำมันยังเปล่งประกายไปด้วยพลังสีม่วง หรือว่าสิ่งนี้คืออำนาจแห่งอักขระขั้นสีม่วง เมอร์ลินหันหลังกลับไปมองชายชราอีกครั้งหนึ่ง ใบหน้าของชายชราในยามนี้ถูกแต่งแต้มไปด้วยรอยยิ้มอันน่ารังเกียจ รอยยิ้มที่ถูกยกตรงมุมปากของชายชรานั้นคล้ายกำลังเยาะเย้ยเมอร์ลิน ด้วยท่าทางเหล่านี้ เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าม่านพลังอักขระเกิดจากชายชราผู้นี้ เขาคือผู้ใช้อักขระขั้นสีม่วง ชายชรากำลังปิดกั้นทางเดินของเขา เขาต้องการอะไรกัน เมอร์ลินอดคิดขึ้นมาในใจไม่ได้ ท่านผู้เฒ่าไม่ทราบว่าท่านจะเมตตาปล่อยข้าไปสักครั้งได้หรือไม่ เมอร์ลินกล่าวออกมาอย่างนอบน้อม เพราะเขารู้ว่าผู้ใช้อักขระขั้นสีม่วงนั้นไม่ใช่ตัวตนที่เขาจะต่อกรได้ ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนว่าไม่ได้ ชายชรายังกล่าวด้วยถ้อยคำที่เชื่องช้าเช่นเดิม เมื่อได้ยินดังนั้นเมอร์ลินก็ถึงกับมีใบหน้าที่ตรึงเรียบขึ้นมาทันที ท่านต้องการอะไรกัน เด็กน้อยเอ่ยปากออกไปอย่างกล้าหาญ น้ำเสียงของเขาเจือปนความแข็งกร้าวเล็กน้อย ฉลาดดี ฉลาดดี แม้เจ้าจะมีสิ่งของของเจ้าบ้านั่น ถึงทำให้สามารถขึ้นมาถึงที่นี่ได้ แต่ และจู่ๆชายชราผู้นั้นก็หยุดพูด เขานั้นหยุดพูดไปเฉยๆ โดยไม่มีสัญญาณใดเตือนล่วงหน้า นี่มันอะไรกัน เมื่อเห็นชายชรานั้นนิ่งเฉยไป เมอร์ลินก็กล่าวออกมาอย่างงงงัน ในตาสีแดงก่ำของชายชรานั้นยังคงลืมตาอยู่ แต่มันกลับไม่มีท่าทางว่าจะเคลื่อนไหวใดๆอีกเลย ชายชรานั้นหยุดนิ่งราวกับหุ่นขี้ผึ้ง เมอร์ลินได้มุ่งหน้าเดินเข้าใกล้ชายชราเพื่อตรวจสอบ แต่เขาไม่คาดว่าเขานั้นถูกกักขังโดยม่านพลังอักขระขั้นสีม่วง เขาไม่สามารถเข้าใกล้ชายชราหรือออกจากที่นี่ในตอนนี้ได้ บ้าจริง ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงในที่สุดชายชราก็พูดขึ้นมาอีกครั้ง แต่ ยังไม่ทันจบประโยคชายชรานั้นก็หยุดพูดอีกแล้ว เขาหยุดพูดอีกแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกัน ตอนนี้เมอร์ลินไม่สามารถไปต่อข้างหน้าได้ และในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถถอยหลังกลับได้เช่นเดียวกัน ม่านพลังอักขระขั้นสีม่วงแข็งแกร่งและทรงพลังเป็นอย่างมาก อักขระแต่ละตัวนั้นเต็มไปด้วยความลึกลับและน่าหวาดกลัว ดูเหมือนว่าสิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้คือการรอคอย เขาต้องรอชายชราเพื่อปลดปล่อยพันธนาการนี้ จากนั้นผ่านไปเป็นเวลา10 นาที ชายชราก็เริ่มพูดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็มีความเป็น แต่มันก็เป็นความสามารถเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับข้า ฮ่าฮ่าฮ่า เอาล่ะ เจ้าคงสงสัยว่าข้าต้องการอะไรถึงได้ขังตัวเจ้าไว้ที่นี่ นั่นเพราะเจ้ามีสมบัติของเจ้าโซโลมอน เป็นมัน มันเป็นคนที่กักขังข้าไว้ที่นี่ ข้าแค้น ข้าแค้นมัน ข้านั้นเองชายชราก็พูดขึ้นมาอย่างคล่องแคล่ว การพูดอันเฉยชานั้นถูกกลบหายไปในขณะนี้ แต่เมื่อชายชราพูดถึงโซโลมอน เขานั้นก็บังเกิดอารมณ์เคียดแค้นกลายเป็นอารมณ์ที่บ้าคลั่ง เนื่องจากการรอคอยที่แสนนานเมอร์ลินนั้นเบื่อที่จะใส่ใจ เขารีบถามจุดประสงค์ที่กักขังเขาไว้ในทันที ก่อนที่ชายชราจะกลับมาเฉยชาอีกครั้งหนึ่ง ตกลงท่านต้องการให้ข้าทำอะไร ฮ่าฮ่า ดูเหมือนเจ้าจะเบื่อที่จะอยู่ที่นี่แล้ว นั่นไม่เป็นที่น่าแปลกใจ แต่ข้าเองก็เบื่อมันเช่นกัน ข้าจะพูดในสิ่งที่ข้าต้องการออกมา ชายชราจ้องมองมาที่เมอร์ลินและเอ่ย จงฟังไว้เจ้าเด็กเหลือขอ ข้านั้นรู้ว่าเจ้ามีดวงตาและหอกของเจ้าสารเลวโซโลมอน และสิ่งที่ข้าต้องการนั้นก็บัดซบ เขานั้นพูดยังไม่จบประโยคอีกแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 28 ของมหาปราชญ์นะครับ ก็เมอร์ลินก็น่าจะหัวร้อน คนผู้ชมก็น่าจะหัวร้อนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าชายชรานั้นพูดติดๆหายๆนะครับ บ้างก็พูดได้เร็วบ้างก็พูดได้ช้าเอื่อยๆบ้าง ก็อาจจะทำให้เราหัวร้อนขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเป็นเราอยู่ในเหตุการณ์ก็คงปรี๊ดแตกไปแล้ว ก็สำหรับตอนนี้ก็ขอลาจบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ